สวัสดีค่ะ วันนี้โตโต้เสนอเมนูต้มยำหัวปลาแซลมอนนะคะ นี่แหละค่ะเครื่องก็มีมะเขือเทศ เห็ด โหระพา หอมเปรย์ ข่าตะไคร้พริกหอมแขกด้วยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็กะทิกล่องหนึ่งค่ะกะทิกล่องเล็กๆกล่องหนึ่งไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะกะทิเราก็จะทำครึ่งๆกลางๆหน่อยนึงค่ะเดี๋ยวมาซดร้อนๆด้วยกันเด้อจ้าตามไปเลยค่ะ เดือดอุบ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 แล้วค่ะพี่น้องค่ะ สดร้อนๆแก้หนาวพอดีเลยค่ะ วันนี้ค่ะ หัวปลาใหญ่ๆไปเลยค่ะนี่แหละค่ะพอใส่กะทิลงไปแล้วสีสันมันก็จะประมาณนี้นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนขามากินนำกันค่ะ พร้อมแล้วมาลงมือกันเลยนะจ้า ข้าวสวยหนึ่งจาน ต้มยำหัวปลานี่แหละจ้าอาหารเช้าวันนี้นะคะมามามาแสบน้ำกันครับพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขูสุขคนเด้อจ้าพบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วเด้อค่ะ เช้านี้มีอะไรมากินกันคะ ค่ะต้มยำหัวปลาแซลมอนค่ะพี่น้องค่ะมามาสดร้อนๆน้ำกันค่ะ ข้าวสวยค่ะมื้อนี้กินข้าวสวยเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะข้าวเหนียวบ้างข้าวสวยบ้างนะคะพี่น้องค่ะ จังสิบ่เบื่อบ่เปิดบ่นายนะคะเนาะ มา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 สดร้อนๆน้ำโตโต้เด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะ ใส่กะทิลงไปน้ำน้อยหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต้มสไตล์แบบ เครื่องไทยเครื่องอีสานน้อยหนึ่งค่ะ แต่ละวันก็จักว่าเสียอิหยังกินดีนะคะ โชคดีว่าโตโต้อยู่ติดตลาดค่ะบ้านอยู่กลางเมืองพอดี ไปตลาดมาเขามีหัวปลาแซลมอนเขาขายสามหัวไอ้ ห้ายูโรค่ะประมาณสองร้อยบาทไทยละค่ะโตโต้ก็เลยซื้อหัวเดียวหัวเดียวสองยูโรค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อมีพวกกินน้ำเนาะค่ะ ซื้อมาหลายหัวกับแซ่ไปซื้อๆก็เลยซื้อ นิดนึงแล้วกันนะคะ หัวใหญ่มากอ่ะสิแซ่บอยู่ค่ะบ่มันครับมันไหนธรรมดาโตโตคิดว่ามันสิมันมากนะครับช่วงนี้ก็มีแต่เมนูแกงเมนูสดร้อนๆไปก่อนเด้อค่ะหน้าหนาวพอดีนะคะใส่เห็ดนางฟ้านางลมไปน้ำค่ะแต่ละวันก็ไม่รู้จะทำอะไรกินนะคะให้ผสมผสานไปกับพี่น้องถ้าไม่ทำเราก็กินขนมปังทาเนยทาแยมเหมือนฝรั่งเขาไม่ได้ค่ะกินได้แต่มันไม่อยู่ท้องอ่ะอยู่ได้ไม่นานตั้งตัวโตกินขนมปังกินไข่ดาวกินหยังแบบฝรั่งนะครับพี่น้องขาก็สิอยู่ได้ประมาณ <coughs> อันกินแปดโมงเช้าก็สิอยู่ได้ฮอดสิบเอ็ดโมงเช้าก็หิวแล้วเด้อค่ะอันกินข้าวกับกินไอ้ของแบบนี้มันอยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวันนะคะคนบ้านอยู่กลางเมืองก็จะสะดวกหน่อยนึงละค่ะตลาดนัดก็จะมีอังคารกับวันเสาร์วันเสาร์ก็ตลาดนัดใหญ่กลางลานใหญ่เลยค่ะเต็มลานเลยค่ะช่วงโคโรนาเขาก็กระจัดกระจายตลาดนัดไปถึงแถวโบสถ์ด้วยค่ะทำให้คนไม่แออัดกันธรรมดาเดือนสองเดือนก่อนตลาดนัดวันเสาร์แต่ละครั้งนี่แน่นมากนะคะคนเยอรมันจะมาเยอะมากค่ะแต่ช่วงนี้โคโรนาทางเยอรมันเขาก็เลยไม่ค่อยมาเท่าไหร่เขากลัวโรคมาให้ฮอลแลนด์หรือกลัวฮอลแลนด์เอาโรคให้เขาไปต่างคนก็ต่างระวังกันไปค่ะ แต่ละเช้าก็ดูข่าวนะคะช่วงนี้ก็ลุ้นไปกับอเมริกาค่ะเลือกตั้งเสร็จหลายวันแล้ว อย่างว่าล่ะค่ะเกมเกมแพ้คนไม่แพ้นะคะแม่นบ้านเฮาก็ว่าฟุตบอลแพ้คนบ่แพ้ค่ะ แพ้ชวนตีนั่นแหละค่ะเอาว่ากันไปนะคะรอลุ้นกันไปอีกว่าเป็นยังไงกัน คนมันเคยมีอำนาจถ้าจะเสียอำนาจมันก็ยังว่าเลยค่ะ คนมีเงินก็อยากจะมีอำนาจ พอมีอำนาจก็จะหลงอำนาจถ้าลงมาก็กลัวไม่ปลอดภัยนะคะ ตัวเองก็ไม่รู้ไปสร้างมิตรสร้างศัตรูไว้ที่ไหนเยอะแยะเลย เพราะว่าข่าวทางยุโรปเขาก็จะเชื่อมต่อกับอเมริกาซะส่วนมากข่าวทางอเมริกาจะมีแทบทุกวันนะคะ แต่มันก็ดีค่ะพูดถึงอเมริกาเขาก็สี่ปีเลือกตั้งใหม่ครั้งหนึ่งนั่นแหละดี ใครอยากเป็นต่อก็รออีกสี่ปีเข้ามาลงเลือกใหม่ เผื่อได้เจออะไรใหม่ๆนะคะไม่ได้จมปักกันทั้งปีทั้งชาติ นี่แหละประเทศเขาที่ว่าเป็นประชาธิปไตยมันจะเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ เว้าเรื่องการม่งการเมืองนะคะจะสเว้ากันเด้อพี่น้องคือกันพ่อแม่พี่น้องคือกันนะคะเว้ากันลางเทียกับว่าลงรอยกันนะคะ ความเห็นต่างของแต่ละคนความคิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ แต่ตัวโตว่า เป็นอย่างไรพรรคการเมืองของอเมริกามีแค่สองพรรคค่ะตัวโตแม่ตัวโตตัวโตสิตั้งให้มีสามพรรคค่ะ พรรคหนึ่งมาเป็นกรรมการพอดีเลยค่ะ เลือกตั้งสองพรรค พรรคที่สามก็คือสามพรรคพรรคไหนได้คะแนนเยอะ หรือว่าไอ้ หัวหน้าอะไรก็เป็นนายกเป็นไอ้ เป็น president ไปเลยค่ะ ถ้ามันสองพรรคอย่างนี้มันไม่มี มันไม่มีกรรมการครับพี่น้อง สามพรรคการเมืองง่ายๆนี่พอดีค่ะ มีพรรคที่สามมาเป็นกรรมการพอดี ว่ากันไปนะคะแต่ละประเทศกฎหมายกฎหมายการปกครองกับ บ่คือกันนะคะแตกต่างกันไปนะครับพี่น้องคะ ทางฮอลแลนด์ก็สิทธิ ความเป็นคนเท่าเทียมกันนี่สำคัญที่สุดเด้อค่ะ จะเพศไหนก็สร้างค่ะ จะเป็นชายเป็นหญิงเป็นหญิงเป็นชายเป็นหญิงเป็นเกย์เป็นกระเทยเป็นผมยาวมีนมมีนม สิทธิเท่าเทียมกันหมดค่ะ เขาจะเน้นอย่างนี้ส่วนมากนะคะ หลากหลายประเทศที่เป็นเหมือนตัวโต้นี่เขาไม่ยอมรับเขาก็ลี้ภัยเข้ามาค่ะเพราะว่าบางบางประเทศเขาว่าครอบครัวเขาก็ไม่ยอมรับด้วยทั้งจะถูกจับแขวนคอด้วยทั้งจะฆ่าจะแกล้งกันด้วยค่ะเขาก็เลยมาอยู่ทางฮอลแลนด์ก็เยอะฮอลแลนด์ก็รับพวกที่เป็นเหมือนตัวโต้นี้มาอยู่เยอะหลากหลายประเทศนะคะเพราะว่าฮอลแลนด์เขา อิสระเสรีสำหรับพวกนี้อยู่แล้วแล้วก็เขาก็ให้แต่งงานกันได้จดทะเบียนสมรสกันได้แบบนี้นะครับพี่น้อง บางคนก็ถามตัวโตอยู่ว่าเป็นหยังขึ้นมาอยู่ไกลแท้พะนะ ลมพัดลมเพลมผูลมไผ่ดวง ผ้าไปผ้ามาครับพี่น้องเดี๋ยววันหน้าสิเว้าสู่ฟังอยู่หรอกสิเว้าเป็นตอนๆให้ฟังอยู่เด้อค่ะว่าชีวิตตัวโตเป็นจังใดจังไดมาอยู่เมืองนอกจังใดจังสิมาได้ผัวฝรั่งจะมาแฟนฝรั่งมันเป็นจังใดคะ ก็สิเว้าสู่พี่น้องฟังอยู่หรอกค่ะ เอาซ้ำนี่แหละเนาะค่ะมานี่หอมปากหอมคอเว้านัวหัวม่วนหันเว้าแล้วมันก็บ่อยากหยุดค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็รอแป๊บหนึ่งเด้อค่ะตามกฎพี่ยูเขาหน่อยหนึ่งนะคะรอก่อน สาม สี่ ห้า วันนู้นแหละค่ะเดี๋ยวโตโต้ไปแน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม คอมเมนต์ดีๆกำลังใจดีๆต่างๆนะคะขอบคุณหลายค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณและสวัสดีเด้อจ้า บ๊ายบาย